เรื่องราววันนี้เป็นข่าวที่โคตรฉาวของวงการเกมบ้านเราอีกแล้วล่ะครับ เมื่อมีนักแข่ง RoV 2 คนล้มมวย ยอมทำให้ทีมตัวเองแพ้ เพื่อที่จะเอาเงินพนันที่ลงฝั่งตรงข้ามไว้อะแถมนี่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเขาเคยโดนโทษแบนเนี่ยมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงและเขาสองคนนี้เจอบทลงโทษอะไรบ้าง เราก็สรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยอันนี้นะครับคือคานิว่าฟิวชั่นที่มาพร้อมคานิว่าบูสเตอร์เป็นเนื้อสัตว์ผสมผักและผลไม้แท้ที่เป็นสูตรพิเศษของคานิว่าเขาเลยล่ะครับกลิ่นหอมนะน้องแมวก็ทานง่ายเคี้ยวง่าย แมวที่บ้านผมตอนให้กินนี่ก็ชอบกันมาก เขามีทั้ง Pre Pro Post Biotic นะครับแถมใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมด้วย ยังไงเนี่ยมีให้เลือก 3 สูตรความอร่อยเลยนะครับ ทั้งสูตรเนื้อไก่ผสมฟักทอง มีวิตามิน B รวมกับไบโอติน สูตรปลาทูน่าและมันหวานมีเบต้ากลูแคนกับแอลไลซีน และ 3 ครับสูตรปลาแซลมอนแล้วก็มันหวานนะมีโอเมก้า 3 กับ 6 ด้วย คือน่ากินทุกสูตรเลยแหละ ชอบอันไหนยังไงก็จิ้มตะกร้าตรงนี้ได้นะผมปักไว้ให้แล้วหรือว่าไปซื้อกันที่ร้าน pet shop ทั่วไปก็มีเหมือนกัน คือช่วงนี้เนี่ยเกม RoV เขากำลังมีแข่งขันทัวร์นาเมนต์ RoV Pro League 2026 Summer กันอยู่ครับ ซึ่งแข่งกันมาได้เกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะ คนดูเนี่ยก็รอดูกันเพียบเลย ทีนี้เนี่ยหนึ่งในทีมที่ลงแข่งแล้วก็เป็นประเด็นในวันนี้เนี่ยก็คือทีม HYDRA Esports ครับ โดยตั้งแต่แข่งมา 3 แมตช์เนี่ยทีม Hydra เขายังไม่ชนะใครเลย แถมยังแพ้แบบ 3-0 ทุกแมตช์ด้วย คือไม่มีเกมที่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวอะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ย Hydra ก็เลยอยู่รั้งท้ายตารางด้วยคะแนน0แต้มนั่นเองนะซึ่งนะตอนแรกเนี่ยคนที่เชียร์เขาเนี่ยก็มีผิดหวังกันอยู่บ้างนะครับ แต่คือหลายๆคนก็ไม่ได้รู้สึกผิดสังเกตอะไรเป็นพิเศษกับผลคะแนนตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเขามองว่าเกมการแข่งขันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย บางครั้งเนี่ยก็จะมีฟอร์มตกกันบ้าง หรือว่าแม้แต่ทีมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็ยังสามารถแพ้ได้เลยกันเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งอยู่ๆเนี่ยครับในวันที่ 9 กุมภาพันธ์มันก็มีรูปภาพข้อความประกาศที่ลงชื่อจากทีม Hydra นะครับหลุดมาสู่โลกออนไลน์เกี่ยวกับการแบนนักกีฬาในทีม 2 คน เพราะว่าไปทำผิดกฎการจงใจแพ้ครับแถมลงพนันว่าทีมตัวเองเนี่ยจะแพ้ด้วย โดยในประกาศอันนั้นเนี่ยครับก็คือเขาลงวันที่ล่วงหน้าไว้ว่า 11 กุมภาพันธ์ มันก็เลยทำให้คนที่ได้พบเห็นประกาศอันนี้เนี่ยต่างช็อกกันหนักมากครับว่าเฮ้ยนี่คือข่าวปั่นหรือข่าวจริงกันแน่นะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาจะประกาศข่าวนี้ในวันที่ 11 กุมภาอย่างนั้นเหรออ่ะก็พูดคุยกันไป โดยหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านเจ้าของทีม Hydra นะครับอย่างคุณอู๊ดเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ status ครับบอกว่าเฮ้อแต่ละมื้อแต่ละ day ในชีวิตทำไมมันไม่มีอะไรเรียบๆง่ายๆเลยทำงานอยู่ดีๆมีสายเข้าเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลยชีวิตที่พยายามจะทำอะไรดีๆต้องมารับอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงเลยได้แต่ทำใจและเดินหน้าต่อไป นะครับโพสไว้อย่างนี้พร้อมกับมีการแท็ก Hydra Esports ด้วยล่ะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้คนเริ่มเชื่อกันเข้าไปใหญ่ว่าประกาศที่หลุดออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นของจริงก็ได้และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึง 11 กุมภาครับทางเพจ Garena ก็ได้ออกมาแถลงด้วยตัวเองซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับประกาศที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ด้วยโดยทาง Garena นะครับบอกไว้ว่า ประกาศแบนนักกีฬาจากการตรวจสอบพบว่า 2 นักกีฬาในสังกัดสโมสร Hydra มีการกระทำความผิดเงื่อนไขกฎและกติกาการแข่งขัน RoV Esport ฉบับสากล ในหัวข้อการมีส่วนร่วมในการล็อกผลการแข่งขัน วงเล็บ Match Fixing และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนัน ซึ่งจัดอยู่ในหมวดหมู่การกระทำความผิดขั้นร้ายแรงของการแข่งขัน รวมทั้งเป็นการกระทำที่มีความผิดทางกฎหมาย ทีมงานได้ดำเนินการตรวจสอบการกระทำดังกล่าว โดยพิจารณาหลักฐานข้อเท็จจริง ร่วมกับทางสโมสรต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงตัดสินลงโทษ 2 นักกีฬาดังกล่าว โดยแบนจากการแข่งขัน RoV Pro League รวมทั้งการแข่งขัน Arena of Valor ที่จัดขึ้นโดย Garena รวมถึงสิทธิอื่นๆ ของนักแข่งดังกล่าว เป็นการถาวรตามบทกำหนดโทษที่ระบุไว้ในกฎกติกาข้างต้นในทันที โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Garena ยังคงยืนยันจุดยืนในการยึดมั่นกฎกติกาและมาตรฐานการแข่งขันอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความถูกต้องโปร่งใสและจริยธรรมของการแข่งขัน e-sport โดยใคร่ขอความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน โปรดปฏิบัติตามกฎและกติกาอย่างเคร่งครัด หากตรวจสอบพบว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันท่านใดฝ่าฝืนละเมิดกฎและกติกา ทีมงานจะดำเนินการพิจารณาลงโทษโดยทันที นะครับ โดยโพสต์นี้ของทาง Garena เนี่ยก็คือสร้างความฮือฮาไปหนักมากเลย คนก็เข้ามาแชร์มาคอมเมนต์กันไปเพียบ และหลังจาก Garena โพสต์เปิดไปได้ไม่กี่นาทีครับ ทางเพจ HYDRA Esports เองเนี่ยก็ได้รับลูกต่อแล้วก็โพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยภาพประกอบที่ Hydra เขาใช้เนี่ยก็คือเป็นอันเดียวกับที่หลุดมาบนโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลยแหละครับ แต่ว่ามีการแก้ไขวันที่นะเป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็คือวันนั้นเลยอ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าประกาศที่เห็นในครั้งแรกเนี่ยมันเป็นของจริงครับ โดยทางเพจ Hydra เนี่ยโพสต์บอกว่าประกาศสโมสร HYDRA Esports เรื่องการกระทำความผิดร้ายแรงของผู้เล่น เกี่ยวกับการเล่นพนันและการจงใจแพ้การแข่งขัน สโมสร HYDRA Esports ขอแจ้งให้ทราบว่า ZEENON และ KTS จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดและรอบคอบพบว่าผู้เล่นของสโมสรทั้งสองคนได้กระทำการฝ่าฝืนกฎระเบียบและจรรยาบรรณของการแข่งขันอย่างร้ายแรง โดยมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นพนัน โดยลงเดิมพันให้ทีมของตัวเองแพ้การแข่งขัน และลงแข่งขันด้วยพฤติกรรมจงใจเล่นให้ทีมแพ้ วงเล็บ Match Fixing ซึ่งเป็นการบ่อนทำลายความยุติธรรมของการแข่งขันอย่างชัดเจน การกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดร้ายแรงขั้นสูงสุด ขัดต่อหลักคุณธรรม ความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณของวงการ e-สปอร์ต รวมถึงส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสโมสร เพื่อนร่วมทีม ผู้จัดการแข่งขัน และสังคมโดยรวม ภายหลังจากการพิจารณาอย่างเป็นทางการ สโมสร HYDRA Esports มีมติให้ดำเนินการลงโทษผู้เล่นรายดังกล่าว ดังนี้ ยุติสถานะการเป็นผู้เล่นของสโมสรทันทีดำเนินการตามระเบียบวินัยและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุด สโมสรยืนยันอย่างชัดเจนว่า HYDRA Esports ไม่สนับสนุน ไม่ยอมรับ และไม่ประนีประนอมต่อการกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพนัน การล็อกผลการแข่งขัน หรือการกระทำที่บ่อนทำลายความยุติธรรมของกีฬาอีสปอร์ตในทุกรูปแบบการตัดสินใจครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษามาตรฐานความโปร่งใสและความเชื่อมั่นในวงการอีสปอร์ตและเพื่อเป็นบรรทัดฐานที่ชัดเจนว่าจะไม่มีข้อยกเว้นต่อการกระทำผิดลักษณะดังกล่าว นะครับโดยโพสต์นี้ของ Hydra เองเนี่ยก็มีคนแชร์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยด้วยครับซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเห็นเรื่องราวตรงนี้นะครับก็คือแน่นอนว่าผิดหวังกันหนักมากเสียใจกันไปแล้วก็ต่อว่านักกีฬา2คนนั้นเนี่ยกันไปใหญ่เลยเพราะว่าเขามองนะครับว่าเกม RoV เนี่ยเพิ่งจะมีดราม่าเรื่องโตเกียวเกิลโกงซีเกมกันไปเองอ่ะคนในวงการและเหล่าเกมเมอร์เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้ภาพลักษณ์ของการเล่นเกมอ่ะหรือว่าวงการอีสปอร์ตบ้านเราเนี่ยครับมันเสียหายไปมากกว่านั้นแล้วหลายๆฝ่ายเนี่ยพยายามจะผลักดันพยายามจะช่วยกันพัฒนาแต่ว่าก็ยังมีประเด็นแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาอีกซึ่งมันส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเกมทั้งสปอนเซอร์ทั้งต้นสังกัดรวมถึงอีกหลายๆฝ่ายหนักมากนะหลายคนเนี่ยก็สงสารเพื่อนร่วมทีมด้วยครับที่เขาพยายามจะฝึกซ้อมหรือว่าพัฒนาฝีมือกันแทบตายแต่ว่ากลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมแบบนี้จนต้องแพ้ไปอ่ะนะแถมชาวเน็ตเองเนี่ยก็ยังไปขุดผลการแข่งขันใน9เกมที่ผ่านมาให้ได้ดูกันด้วยนะครับว่าผู้เล่นทั้ง2คนนี้ที่โดนแบนไปเนี่ยมีพฤติกรรมการเล่นที่มันแปลกๆหลายจุดเลย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นแค่การตัดสินใจผิดพลาดในเกมนั้นอ่ะเฉยๆนะครับไม่คิดว่าจะถึงขั้นมีการตั้งใจแพ้อะไรกันขนาดเนี้ยอย่างในเกมการแข่งขันที่ทีม Hydra เนี่ยเขาเลือกตัวละครตีมี่มาเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยตัวตีมี่จะต้องเก็บ ulti ไว้ใช้ชุบชีวิตเพื่อนในทีมใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยตีมี่เนี่ยครับเดินแหลมเข้าไปรับ damage แบบเยอะมากจนทำให้ต้องใช้ ulti ชุบชีวิตตัวเองแบบเสียของเนี่ยหลายครั้งเลยแม้แต่ไฮยาเตะที่เป็น carry เองเนี่ยก็ยังใช้ ulti รำหนีไม่ใช่เพื่อเข้า fight อีกด้วยหรือว่าอย่างบางจังหวะนะครับฝั่ง Hydra เนี่ยก็ดูเกมนำมากๆเลยจนเหมือนจะเป็นฝ่ายชนะได้อยู่แล้วครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีอะไรที่มันผิดพลาดจนทำให้กลายเป็นฝ่ายแพ้ไปทุกทีนะซึ่งจากผลการประกาศครั้งนี้เนี่ยครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาขุดประวัติของนักกีฬาขึ้นมากันด้วยครับอย่างตัวนักกีฬา KTS เองเนี่ยก็เคยโดนโทษแบนมาแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อปีที่แล้วนะสมัยตอนที่เขายังเป็นผู้เล่นอยู่ในสังกัดทารอนน่ะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาโดนเรื่องรับปั๊มแรงนะครับก็ถูกแบนไป1ปีแล้วนี่เนี่ยเขาเพิ่งพ้นโทษแบนแบบมาได้ไม่ถึง2อาทิตย์เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมาโดนแบนตลอดชีวิตไปอีกแล้วอ่ะ โดยไหนจะเรื่องที่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขามองนะครับว่าตอนที่ KTS เนี่ยออกจากสโมสรทารอนน่ะก็ดูเหมือนว่าจะจบกันไม่สวยด้วยนะเพราะว่าข้อความ farewell ที่ปกติสโมสรเขาจะพิมพ์แบบดีๆยาวๆเนี่ยครับมันกลับเหลือเพียงแค่ประโยคสั้นๆบอกว่า ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มีให้กันตลอดมา แถมตัวแอดมินเพจทารอนเนี่ยยังคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นนะครับเป็นภาษาลูด้วยบอกว่า 2 รอบแล้วนะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าหมายถึงอะไร จนมามีดราม่าครั้งใหม่นี้เกิดขึ้นเนี่ยครับคนก็เลยไปย้อนนึกดูเรื่องเก่าๆแล้วก็บอกกันบอกว่าอ๋อตอนนี้เข้าใจแล้ว นอกจากนี้เนี่ยหลายๆคนก็สงสัยไปถึงเรื่องเบื้องหลังนักแข่งอย่างเช่นเรื่องฐานเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยนะว่าเป็นนักแข่งเนี่ยมันได้เงินเดือนน้อยหรอถึงได้มีคนหารายได้เสริมแบบผิดๆกันหลายคนมากเลยอะทั้งรับปั๊มแรงบ้างแหละทั้งพนันทั้งโยนเกมทั้งอะไรบาบานะจนมันก็กลายเป็นหัวข้อต่อยอดการพูดคุยนะครับกันต่อไป ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเขามองว่าต่อให้จะได้เงินเยอะหรือว่าได้เงินน้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลให้สามารถไปทำผิดได้อยู่ดี โดยหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่นะครับจนกลายเป็นข่าวกันออกไปเนี่ยทางด้าน ZEENON นะฮะหนึ่งในคนที่โดนแบนเองเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับใน Open Chat ของตัวเองบอกว่าผมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมยอมรับผิดและไม่มีคำแก้ตัวอะไรเลยครับรายละเอียดผมยินดีตอบถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลถึงสโมสรและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องขอโทษแฟนคลับทุกคนที่ต้องรู้สึกผิดหวังในตัวผมทำให้ทุกคนเสียใจต้องขอโทษจริงๆครับต่อจากนี้คงไม่มีโอกาสได้เจอกับทุกคนอีกแล้วตัวผมเองได้ทำสิ่งที่ผิดแบบร้ายแรงต่อสโมสรและต่อทุกคนที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจและขอบคุณทุกคนครับที่เคยเชียร์เคยให้กำลังใจผมมาตลอดขอให้ทุกคนโชคดีนะครับส่วน Open Chat ผมจะลบในอีก 24 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังตอบคำถามของแฟนคลับไว้ด้วยนะครับว่าจริงๆมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่หลงผิดแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินจากทางบ้านด้วยครับมันผิดจริงๆนั่นแหละผิดก็คือผิดส่วนเรื่องเงินเดือนไม่พอใช้หรออะไรอย่างนี้เนี่ยผมน่าจะพูดไม่ได้ครับมันอยู่ในสัญญาก็ให้ทุกคนไปหาข้อมูลตรงนี้จากที่อื่นกันนะครับผมพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนแล้วก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่าครั้งนี้คือครั้งแรกของผมไอ้ข่าวที่บางคนคิดว่าแพ้เบคอน 3-0 ตอนนั้นคือไม่มีใครโยนนะครับซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนี้ไปเนี่ยสิ่งที่คนจับตาดูกันต่อไปก็คือ Hydra นะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการที่อยู่ๆจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาคนนี้เข้าเอาคนนั้นออกเลยทันทีอ่ะมันทำไม่ได้นะเพราะว่ามันจะต้องรอช่วงกลางการแข่งขันก่อนครับโดยเขาจะมีช่วงที่เรียกว่า Mid Season Transfer อยู่ฮะเอาไว้ให้ทีมต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนตัวสมาชิกผู้เล่นเพื่อเป็นการเสริมทัพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าสำหรับกรณีของ Hydra เนี่ยอันนี้เขาเพิ่งเริ่มแข่งไปได้แค่2อาทิตย์เองใช่ไหมแล้วนักกีฬาก็โดนแบนไป2คนแบบนี้เนี่ยทีมจะแข่งต่อไปยังไงคนเขาก็สงสัยกันก็เลยสอบถามเข้าไปที่ทาง Hydra เนี่ยกันเยอะมากครับซึ่งทาง Hydra เนี่ยก็บอกนะว่ากรณีนี้สามารถเสริมผู้เล่นได้เลยทันที รวมถึงเขาก็มีการโพสต์ประกาศเปิดรับสมัครนักกีฬาตำแหน่ง carry กับ roam support แล้วด้วยฮะ ซึ่งก็ดูเหมือนคนจะไปสมัครกันเยอะแล้วแหละนะ โดยหลังจากนี้เนี่ยสมาชิกทีมคนใหม่จะเป็นใครนะครับ ก็คงต้องรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีม Hydra กันต่อไปเนอะซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นสรุปเรื่องราวนะครับของการโกงเกมที่หลาย ๆ คนเนี่ยมองว่าเป็นเคสที่รุนแรงมากๆ อีกเคสหนึ่งเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยครับว่าการล้มมวยครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้จบที่แมตช์แมตช์นั้นแค่เพียงอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันอาจจะส่งผลเป็นโดมิโนความเสียหายเนี่ยที่แบบว่าล้ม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 ต่อกันทั้งระบบได้เลย ทั้งทำให้ภาพลักษณ์เกมเนี่ยมันดูแย่ ซึ่งพอภาพลักษณ์เกมแย่เนี่ยสปอนเซอร์เขาก็ไม่อยากอยู่ ก็อาจจะถอนตัวกันไป พอไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยเงินรางวัลก็จะลดน้อยลง พอเงินน้อยลงทีมแข่งเองเขาก็อยู่กันไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยพอไม่มีทีมดีๆ มาลงแข่งเนี่ยครับลีกมันก็เงียบเหงาดูไปก็ไม่สนุก คนก็ไม่ดู และนั่นแหละครับที่วงจรของเกมเนี่ยมันก็จะค่อยๆเดินเข้าสู่จุดจบนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการโยนเกมแค่ไม่กี่แมตช์เท่านั้นเองแหละครับนะเพราะงั้นเนี่ยประเด็นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของทีมใดทีมหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายเนี่ยเขาต้องจับตามองแล้วก็หาทางแก้ไขไปพร้อมๆกันนะแล้วเพื่อนๆเองเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ มีใครที่ดูการแข่งขันณตอนนั้นเนี่ยแล้วรู้สึกแบบเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆ ตั้งแต่แรกเลยไหม และใน Pro League ครั้งนี้เนี่ยที่เขาแข่งกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเชียร์ทีมอะไรกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองครับ Subscribe กันไว้ได้เลย และที่สำคัญใครเล่น IG ก็ follow LuckFast ด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ